สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันหยุดค่ะเปิดคลิปขึ้นมากับพอโคกับสากเลยเนาะแขมาแล้ว แขมาแล้วเช้านี้เราจะมาตำส้มตำแซ่บๆกันค่ะตำกุ้งสดค่ะ ลูกค้าเพิ่นนะขอเส้นมะละกอเยอะๆสั่นจัดให้ ได้หมดทุกอย่างลูกค้าขอมาจัดให้เลยนะคะ
ก็ยังครัวสวยเหมือนเดิม
ตำกุ้งสดยั่วๆค่ะ
มากนะคะเพราะเราไม่ได้ใส่ข้าวลงไปเยอะแซ่บเหลืองสวยมากน่าทานไหมคะเดี๋ยวเราจะไปแต่ง
ใส่มะเขือเพิ่มสีสันนิดนึงปลาร้านัวๆเป็นหัวนะคะ
ครัวสวยเหมือนเดิมแต่คนก็เลยยากนะคะมากนะคะเพราะเราไม่ได้ใส่ข้าวลงไปเยอะแซ่บเหลืองสวยมากน่าทานไหมคะเดี๋ยวเราจะไปแต่ง
เม็ดกระถินกุ้งสดตัวใหญ่ๆใส่ไปเลยให้ลูกค้าห้าตัวจุกๆไปเลยค่ะและผักชีใบเลื่อยเพิ่มความหอมโอ้ยลูกแค่กับหวงหวงหลานเจ้าของนะคะชีใบเลื่อยค่ะสิบ่ยั่วเลยนะคะคนเอาเลยเนาะเพราะว่า
สวยเหมือนเดิมแต่คนก็เลยยากนะคะ
เพราะว่ากุ้งจะเละนะคะ
มากนะคะเพราะเราไม่ได้ใส่ข้าวลงไปเยอะ
นี่ค่ะ
เหลืองสวยมากน่าทานไหมคะเดี๋ยวเราจะไปแต่ง
แล้วก็ผักชีจะซ้ำด้วยถ้าเราถ้าเรายั่วนะคะผักชีไปซ้ำเนาะเสร็จแล้วค่ะตำกุ้งสดยั่วๆเลยเช้านี้ครัวหน้าบ้านโอ้น่ากินมากเอา <laughs> เหียเสี่ยวกุ้งให้พี่ๆเบิ่งแล้วค่ะกุ้งเหียเอาเหียอีกแล้ว <laughs> บ่ได้เบิ่งดีดอกเนาะค่ะพร้อมเสิร์ฟจ้าตำกุ้งสดยั่วๆค่ะไปแล้วค่ะพี่ๆขอบคุณที่รับชมวิดีโอค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
ครัวสวยเหมือนเดิม คนละอย่างนะคะ มากนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ใส่ข้าว เดี๋ยวเราจะไปแต่ง
เยอะมากเต็มถุงเลยค่ะ